เพชรยนต์สวัสดีค่ะอยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะคะ วันนี้อยู่สาขาสองฝั่งติดถนนซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ กับ Honda Jazz นะคะ เป็นรุ่นที่หายากแล้วนะคะ ไม่มีผลิตในไทยแล้วนะ คันนี้เป็นรถ Honda Jazz ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะ ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ วัยรุ่นหลายท่านกำลังตามหาเลยเพราะว่าชอบนะคะ ด้วยความนะคะ เก๋ไก๋ดีไซน์ของเขาไม่มีตกเทรนตกรุ่นนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็เลยนะคะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ คันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ หรือใครอยากขอดอกเบี้ยพิเศษนะคะจ๊ะจ๋าสามารถจัดให้ได้นะคะ ต่ำสุด สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดระยะสัญญาเลยนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ รายละเอียดรอบตัวรถกันเลยว่ามีลักษณะน่าสนใจยังไงนะคะ มาดูเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นโคมไฟนะคะ แบบ แอล อี ดี นะ ไฟก็ยังแบบเดิมๆอยู่นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกลายงานนะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ส่วนทะเบียน สองขอไข่ชกเชอหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ลูกค้าจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถเดิมๆนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ตามหาแจ๊สอยู่ และอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ให้รีบๆเลยใครเห็นคลิปนี้ให้โทรหาจ้าจ๋าได้เลยนะคะ เบอร์จ้าจ๋าให้ไว้ด้านล่างเนาะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำมานะ ลูกค้าสามารถเอา สำเนารถไปเช็คนะคะ ที่ศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ รับประกันและการันตีว่ารถของเราไม่เคยผ่านการชนการคว่ำการจมน้ำมาแน่นอนอ่ะมาดูในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อนะคะของมิชลินเลยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ มาพร้อมแม็กอัลลอยนะ ส่วนแม็กก็ยังเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานแต่ก็จะมีนะ รอยใช้งานเดิมมาจากเจ้าของเดิมอยู่ก็จะมีรอยขูดนิดนึง แต่ตรงนี้สามารถเก็บรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวจะจ๋าจะให้ทางทางทีมงานนะคะเขาเก็บรายละเอียดให้ตามธรรมดานะคะ รถที่มีการใช้งานมาก็ต้องมีรอยบาดแผลนิดนึงนะคะ ตามอายุการใช้งาน แต่รับประกันด้วยว่าได้เครื่องเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ส่วนใต้ซุ้มล้อก็เช่นกันนะคะ อันนี้ยังไม่ได้โหลดนะคะ อันนี้ยังมาสภาพเดิมๆนะ จากโรงงานนะทุกชิ้นเลย ส่วนลูกค้าคนที่อยากได้ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อสดก็สามารถสอบถามเข้ามาหาจ้าจ๋าได้เลย ส่วนกระจกนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะนะคะ แต่ยังไม่เป็นพับไฟฟ้านะคะ แต่สามารถปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่พับยังใช้มือดึงออกอยู่นะ ส่วนนะคะ ด้านกระจกนะคะ กันสาดนะคะ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะ อันนี้นะคะกันสาดติดมาให้เรียบร้อยเลย สภาพยังใหม่ๆ ยังดูเดิมนะ แล้วก็ขอบประตูนะ ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอย อ่ายุ่ยไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยเหี่ยวย่นนะ ยังแน่นๆอยู่สภาพรถยังเดิมอยู่นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อหลังนะคะ สภาพล้อหลังอันนี้ก็คือให้ดูชัดๆเลยนะคะจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้คือใต้ซุ้มล้อนะ เรามาดูส่วนของนะคะ รายละเอียดด้านหลังกันนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว แล้วก็พร้อมสปอยเลอร์นะ สปอยเลอร์สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้เป็นของแท้ของเดิมจาก Honda เลยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ วัยรุ่นคนไหนที่เห็นคลิปนี้หรือคุณแม่คุณพ่อนะคะ หรือลูกค้าที่ชมแล้วอยากซื้อใช้เอง อยากซื้อให้แฟน อยากซื้อให้ภรรยาซื้อให้ลูกนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะนะคะปึกเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะ ภายในกันเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้จะจ๋าจะให้ดูนะคะ รถของเรานะคะ อันนี้คือภายในสภาพเดิมๆนะ ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้า คุมโทนด้วยสีดำแล้วก็จะมีปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็มีปุ่ม ล็อกกระจกนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ รอยน็อตนะลูกค้า อันนี้รถเดิมยังไงนะคะ รอยรอยน็อตสีม้าแต้มจาก คิว ซี โรงงานยังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แผงประตูนะ ชิ้นส่วนทุกอย่างเป็นของแท้หมดนะคะ ของเดิมหมดเลยนะ อันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าลูกค้าได้รถเดิมจริง ๆนะคะ รถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เขาถึงจะเก่าใครนะคะ มาหาเราคือใหม่แน่นอนนะคะ มาส่วนดูมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะ จะเป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาส่วนของหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวจ้าจ๋าจะสตาร์ทให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวจะจะเดี๋ยวจ้าจ๋าจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ลูกค้า อ่า อันนี้คือไมล์แท้นะคะ รถปี สิบสอง นะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ผ่านมาเกือบ สิบ ปีนะ ก็ไมล์ใช้งานแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยก็ถือว่าเป็นไมล์เดิมๆนะคะ อันนี้คือไม่ได้กอแต่อย่างใดเนาะ แล้วก็ส่วนเข็มหน้าปัดนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นที่วัดรอบ ตรงกลางจะเป็นเอ่อระยะทางบอกนะคะ บอกว่าความเร็วกี่ความเร็วนะคะ แล้วก็ส่วนด้านขวาก็จะเป็นนะคะ เป็นบอกเอ่อเกจ์น้ำมัน แล้วก็บอกว่าเปิดกระจกอยู่ได้ให้คาดเข็มขัดนะคะ อันนี้คือระบบไฟของเราก็คือนะ พร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ติดหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรเสียแน่นอนไม่มีนะคะ ก็คือรถของเราพร้อมใช้งานจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะให้ดูกันต่อเลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้านะคะ เขาก็ออกแบบมาค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ อ่า เล่นเครื่องเล่น วี ซี ดี นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ อันนี้ก็คือค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของแอร์ แอร์ยังเป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะคะ ยังไม่เป็นแอร์อัตโนมัติเนาะ ส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะนะคะ แบบ แบบห้า speed นะคะ ลูกค้า เกียร์ห้า speed นะคะ ส่วนเบาะนะคะ ลูกค้าเบาะก็ยังเป็นสภาพเดิมๆนะ เจ้าของเดิมนะ อันนี้นะคะ รถเป็นเป็นรถที่ตั้งโชว์ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจ้าจ๋าให้ดูสภาพเลยนะคะจ้าจ๋าให้ดูสภาพแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจ แล้วก็อยากเป็นเจ้าของก็รีบๆด้วยนะคะ เพราะว่ารถของเราค่อนข้างไปไวมาไวนะ ส่วนใครที่บอกว่า อยากซื้อคนเดียวไม่จะไม่ต้องมีคนค้ำได้ไหมอันนี้จ๊ะจ๋าบอกเลยว่าได้นะคะ บอกว่าเลยได้เลยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขอให้รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ ไม่ต้องหาคนค้ำเลยนะ ขอให้เครดิตดี นะคะ อ่ามาดูในส่วนของอ่ามาดูในส่วนของห้องห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยบอกไว้เลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับแจ๊สรุ่นนี้นะ ตัว V นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะ เบาะของเขาข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาสามารถปรับนะคะ ปรับได้ สี่สิบห้า องศานะคะ ทั้งสองเบาะเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ขายของตลาดนัดเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าเบาะเขาเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า เขาสามารถพับลงได้นะคะ ลูกค้านะอ่าอันนี้จะจ๋าพับให้ดูพับได้ถึง สี่สิบห้า องศาเลยนะ อันนี้พับได้ทั้งสองด้านเลยจ้าจ๋าจะพับให้ดูนะ ความกว้างของเขานะ ค่ะอันนี้จ้าจ๋าจะพับให้ดูนะคะ เนี่ยโอเคเลยนะ สภาพคือกว้างมากเลยนะคะ ขนของขนสัมภาระ หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดจะไปปิกนิกนะ ขนของใส่ได้เยอะมาก และราคานะคะผ่อนแค่ เจ็ดพัน ต่อเดือนนะ พนักงานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถผ่อนได้สบายๆแล้วนะคะ อันนี้คือจ้าจ๋าเปิดประตูด้านหลังให้ดูเลยนะ อันนี้คือความกว้างของเขานะคะ ตอบโจทย์มากๆ และสวยงามมากเลยนะคะ ราคาถูกมากลูกค้าอย่าพลาดเลย ใครที่ลังเลและยังตัดสินใจไม่ได้ แต่อยากได้แจ๊สจ้าจ๋าบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากแล้วนะ ไม่มีไม่มีฐานผลิตในไทยแล้วนะคะสำหรับ Honda Jazz นะ ไม่มีฐานผลิตในไทยแล้ว ย้ายฐานผลิตไปผลิตที่เวียดนามแล้วนะคะ อ่ะสำหรับรายละเอียดอื่นๆจ้าจ๋าก็ให้ลูกค้าดูคร่าวๆนะคะ ส่วนใครที่อยากมาดูตัวจริง อยากมาทดลองขับก็มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โทรติดต่อสอบถามมาหาจ้าจ๋าเลย ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าช้าอย่ารีรอนะ เพราะว่ารถสภาพดีแบบนี้ผ่อนถูกแบบนี้ไม่ต้องดาวแบบนี้ หาได้ยากมากๆแล้วนะ สภาพเดิมจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าจ๋าการันตีได้เลย เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพามาดูส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าเครื่องยนต์ของเราเดิมแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลยจ้า มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เกียร์ ห้า สปีดค่ะนะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รถคันนี้นะ อ่า สภาพเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยชนนะคะ ได้แบตเตอรี่ใหม่นะ แล้วก็รอยน็อต ไม่มีรอยขันรอยคาย นะ กระโปรงฝาเดิมๆ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์มอกยังติดมาโรงงาน ติดมาจากโรงงาน แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนนะคะ ให้สำหรับตัวห้องเครื่องด้วยนะ สภาพเดิมสวยน่าใช้งานมากนะคะ ลูกค้า เพราะว่าจ้าจ๋าทดลองขับแล้วแอร์ก็ยังเย็นนะคะ เครื่องสตาร์ทติดง่าย ไม่มีอืด ไม่มีช้า ไม่มีสั่นนะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้คือจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ลูกค้าจ๊ะจ๋าได้สตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าฟังเสียงแล้วนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องจิตไม่ต้องตกใจนะคะ เสียงอะไรนะคะ แต่อันนี้ Honda นะคะเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะเขาจะเป็นเสียงแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นของทุกคันแทบทุกคันเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจแต่เป็นเรื่องปกตินะคะ เครื่องยนต์ปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติแน่นอนนะ สัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นนะคะน็อตอะไหล่ทุกตัวของเดิม คิว ซี แต้มมาสีม้าก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ รับประกันได้เลย ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ ปรึกษาคนที่นั่งอยู่ข้างๆที่ดูคลิปด้วยกันก็โทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ได้ตลอดเวลา ถึงจะดูคลิปนี้อยู่หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็สามารถโทรหาจ๊ะจ๋าได้นะคะจ๊ะจ๋าพร้อม standby เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยเรามีทุกธนาคารให้ลูกค้าเลือกเลย ลูกค้าอยากไปกับแบงก์ไหนลูกค้าสามารถ request เข้ามาได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสเปคของลูกค้าด้วยนะคะ แต่เรามีทางออกให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้จ๊ะจ๋านะคะ พามาถึงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ช่องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อให้จ๊ะจ๋ามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ